ที่รัก นี่คุณเล่นอะไรอ่ะ
เล่นเกมอยู่นะครับใกล้จบละห้านาทีเดี๋ยวขึ้นไปนะ อ๋อนี่นัตตี้ นัตตี้ตั้งสติก่อนนัตตี้เป็นไรตั้งสติก่อนนะนะ
มีผู้หญิงผู้หญิงใส่ชุดแต่งงานอยู่ข้างหลังคุณนะคุณทำอะไรหน่อยดิ
ไม่เห็นมีอะไรเลยคุณกำลังทำผมกลัวอยู่นะเนี่ยรู้ไหมใจเย็นก่อนใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวผมไปดูให้ มันไม่เห็นมีอะไรเลยมันมีแค่เราคุณเห็นไหม
บอส
อะไรอ่ะ
คุณเรียกตำรวจแล้ว
จะให้ผมเรียกตำรวจทำไมนี่คุณดูแปลกไปนะนัตตี้
อีผู้หญิงมานะมันอยู่ข้างหลังนั่นไงคุณไม่เห็นนะคุณทำอะไรหน่อยสิ
ไม่เห็นมีใครเลยมันมีแค่เราจริงๆนัตตี้ ตั้งสติตั้งสติ
มันเดินมาเดินมาอยู่ข้างหลังนะคุณไม่เห็นนะ
ไหนมันไม่เห็นมีอะไรเลยหายใจเข้าลึกๆหายใจลึกๆมันไม่มีอะไรมันมีแค่เราหายใจลึกๆนะ มันไม่มีใครเลยนัตตี้
มันอยู่ตรงนั้น
นัตตี้นัตตี้นัตตี้ตั้งสติก่อนหลับตาหลับตาหลับตาลองทำตามที่หมอสั่งหลับตาหลับตาหลับตา นับหนึ่งสองสามในใจ หายใจลึกๆนะ หายใจลึกทำใจสบายๆหนึ่ง สอง สาม โอเค คุณลองลืมตาดู เห็นไหม มันไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างโอเคดี
บอส ฉันขอโทษนะฉันเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
ผมอยู่ตรงนี้นะ คุณไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมโทรปรึกษาหมอไฟให้
แล้วครั้งล่าสุดมันเกิดขึ้นยังไงเหรอครับ
ก็ฉันจำได้ว่าฉันทำงานหนักมาก ต้องคุยกับลูกค้าติดต่อเซ็นสัญญานู่นนี่นั่นบอกให้เขาเซ็นตรงนั้นตรงนี้ พอตกกลางคืนน่ะฉันก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาที่ดี กลางวันก็ เหมือนคนบ้างานทั่วๆไปอะค่ะ แล้วอยู่ๆฉันก็เริ่มเห็นภาพหลอนแล้วชีวิตฉันก็เริ่มสับสนไปหมดเลยอะค่ะ
สามีของคุณทำงานอะไรเหรอครับ
เขาเหรอคะ เขาก็เป็นศิลปินนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาทำงานหนักมากๆเลยนะคะ
อืม แล้วช่วงนี้คุณมีช่วงเวลาที่เครียดๆหรือว่ามีปัญหาอะไรกับสามีคุณไหมครับ
ก็ ไม่มีนะคะ เพราะว่าฉันน่ะเคยผ่านการบำบัดมาแล้วครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นหมอก็แนะนำว่า ให้เราลองย้ายที่อยู่ดู พอฉันย้ายมาบ้านใหม่อะอะไรอะไรก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ คุณหมอคะ ฉันจะกลายเป็นบ้าไหมคะ แล้ว พอจะมีทางไหนไหมที่ ฉันจะดีขึ้นน่ะ
อืมมีแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมจะหาวิธีที่ดีที่สุดมารักษาคุณนะ
บ้า คุณเล่นอะไรอ่ะ แบบนี้ไม่ตลกเลยนะ นั่นใครอ่ะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่อ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันรู้นะว่าแกอยู่ที่นี่อ่ะ ฉันอยู่นี่
ที่รักที่รักที่รักเป็นไร ที่รักใจเย็นเป็นไรเป็นไรเป็นไร
คุณคุณจัดการกับมันทีฉันขอร้อง
ให้ผมจัดการกับอะไรอะคุณ
ฉันไม่รู้
มันเกิดอะไรขึ้นอะบอกผมหน่อยเร็ว มันเกิดอะไรขึ้น
คุณฉันเห็นฉันเห็นรอยเท้ารอยเท้ามันอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยคุณแล้วมันก็มีเสียงกระซิบข้างหูด้วยคุณมันเหมือนจริงมากเลยฉันฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
โอเค โอเคโอเคใจเย็นก่อนนะใจเย็นนะใจเย็น ผมก็ไม่เห็นมีอะไรนี่คุณตาฝาดหรือเปล่า
ไม่อะคุณ ฉันเห็นรอยเท้าอยู่ตรงนี้จริงๆอะคุณมันเคยอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค คุณใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอยู่ตรงนี้นะไม่เป็นไร โอเคหายใจลึกๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆนะ
แล้วหลังจากนั้นอะหมอฉันฉันก็เห็นเธอยืนอยู่ข้างๆโต๊ะอะฉันเห็นกับตาเลยนะแล้วทุกอย่างมันก็หายวับไปเลย หายไปเลยอะค่ะแต่ฉันมั่นใจนะฉันมั่นใจจริงๆอะว่าฉันเห็นจริงๆหมอ แต่ทำไมอยู่ๆทุกอย่างหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอะฉันว่าฉันต้องกำลังจะกลายเป็นบ้าแน่เลยอะหมอ
คุณนัตตี้ครับผมได้ไปปรึกษาแพทย์คนก่อนของคุณมาแล้วนะ คุณหมอคนก่อนของคุณน่ะเห็นด้วยกับทฤษฎีของผม จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีปัญหาทางจิตอะไรเลยครับ
แล้วถ้างั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันล่ะคะ
คุณน่าจะทำงานหนัก มันไม่น่ามีอะไรมากกว่านั้นแล้วนะครับ
ฉันว่ามันไม่ใช่อะหมอ แบบเนี้ยอาการมันหนักเกินกว่าแค่ทำงานหนักแล้วนะคะ
งั้น หมอขอแนะนำให้คุณออกไปเที่ยวสักระยะหนึ่งนะครับ ลองเลือกสถานที่แล้วก็ไปเลย ลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับแต่ต้องไปคนเดียวนะ
แล้วงานฉันล่ะคะไหนจะครอบครัวอีกอะหมอฉันว่าฉันไม่ไหวแล้วอะหมอแค่จ่ายยาให้ฉันเลยไม่ได้เหรอคะฉันอยากยอมแพ้แล้วอะ
ไม่ได้ครับคุณนัตตี้นี่เป็นทางออกทางเดียวนะครับคุณลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักอาทิตย์หนึ่ง อ๋อแล้วคุณบอกว่า คุณไม่เห็นภาพผีในกระจกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลย
แล้ว คุณเห็นภาพของตัวเองอยู่ในกระจกไหมครับ
ก็ต้องเห็นอยู่แล้วสิคะ หมอถามทำไมอ่ะ
อืม ไม่มีอะไรครับผมแค่คิดอะไรเฉยๆอ่ะขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับ
<laughs> วันนี้คุณทำดีมากเลยนะ
อืม สำหรับแผนใหญ่ของเรา
แผนของเรา
คุณคิดว่าเธอจะทนได้อีกนานแค่ไหนหรอ
ผมว่าคุณน่าจะต้องแสดงอีกสักสองสามรอบอะ เธอเป็นบ้าจริงแน่ แล้วก็ได้ไปอยู่โรงพยาบาลบ้าสมใจเราเลย มันก็จะเหลือแค่เราสองคนที่อยู่บ้านหลังนี้ แอด
ใครมาเหรอคะ
ผมไม่ได้นัดใครไว้นะ งั้นคุณไปลงก่อนแล้วกัน
ค่ะ
สวัสดีครับคุณบอส
อ้าวคุณไฟท์คุณนี่มาถูกจังหวะจังเลยนะครับพอดีนัตตี้เขามาอยู่เขาไปเที่ยว คุณเองไม่ใช่เหรอที่บอกเขาไปจำได้ไหม
ผมจำได้ครับและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมมาหาคุณในวันนี้ด้วย
อืม
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณบอส ผมขอเข้าไปข้างในหน่อยได้ไหมครับ
ว่าไงนะครับ
เข้าไปข้างในไงครับผมมีเรื่องจำเป็นบางอย่างที่ต้องคุยกับคุณนะ
ผมเกรงว่าจะไม่ค่อยสะดวกอะดิเพราะว่าผมต้องเคลียร์งานอีกเยอะเลยขอโทษด้วยนะครับ
ผมรู้ครับแต่ว่าผมขอคุยด้วยแป๊บนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะครับ
งั้นเรานัดกันตอนหัวค่ำดีไหมจะได้กินข้าวไปด้วยคุยไปด้วยดีออกนะ
<laughs> คุณบอสคุณทำตัวแปลกๆนะครับคุณทำเหมือนกับว่าคุณแอบซ่อนใครไว้อยู่ข้างในงั้นแหละครับ หรือว่าคุณกลัวผมเห็นเหรอครับ
เฮ้ยคุณไฟท์คุณอย่าใส่ร้ายผมสิผมไม่ใช่คนแบบนั้นซะหน่อยคุณก็รู้อะ
<laughs> ถ้าผมไม่รู้จักคุณมาก่อนเนี่ยผมคงคิดว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับ
งั้นเชิญคุณข้างในก่อนครับ
ขอบคุณครับ
นี่คุณไฟท์จะบอกผมว่าไม่มีทางช่วยนัตตี้ได้เลยใช่ไหมครับสักทางก็ไม่เหลือเลยครับคุณไฟท์
ไม่มีทางแล้วครับคุณบอส ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ทางเดียวที่จะช่วยเธอได้เลยก็คือ ต้องให้เธอไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อาจจะสักระยะหนึ่งหรือว่าอาจจะตลอดชีวิตของเธอเลยก็ได้
ตลอดชีวิต ผมผิดเองแหละที่ดูแลเธอไม่ดีพอ ผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้คุณไฟ
ผมจะทำทุกอย่างที่สามารถทำได้นะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วง
ขอบคุณมากนะครับ ผมเข้าใจ
เออคุณบอสครับ ผมขอน้ำเปล่าสักแก้วได้ไหมครับพอดีว่าผมต้องกินยาก่อนนะ
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ขอบคุณครับ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
ที่รัก เอาอะไรเพิ่มไหมแซนด์วิชหรือว่าอะไรดี
ไม่เอาแล้วค่ะ โรงพยาบาลคงเตรียมให้ฉันหมดแล้วแหละ
คุณไม่ต้องกังวลนะคุณเข้าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเยี่ยมคุณทุกวันเลย นะ คุณได้นัดใครไปไหม
อะไรเหรอคะ
ก็เสียงเคาะประตูไง
ฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะ
เอา โอเคเดี๋ยวผมมา ใครวะ
คุณคือบอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณเอาไปกับเราด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่มันเรื่องอะไรกัน
ที่รัก นี่คุณกำลังคุยกับใครอยู่อะ
ก็นี่ไงตำรวจสองคนอยู่ตรงนี้คุณไม่เห็นได้ไง
ฉันไม่เห็นเลย
สองคนเลยยืนทนโทษอยู่เนี่ย
คุณบอสครับ คุณให้ความร่วมมือด้วยครับ อย่าให้เราต้องใช้กำลังนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งปล่อย ไม่เอาอ่ะนี่มันเรื่องอะไรนะตี้มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
อะไรอะนี่คุณไม่อยากไปส่งฉันที่คลินิกเหรอ
ทำไมคุณต้องทำตัวแปลกๆด้วยนี่คุณเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
คุณบอสครับ คุณจะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่องไม่มีประโยชน์หรอครับ คุณกับคุณตั๊กร่วมมือกันกระทำความผิด ฉะนั้นคุณต้องมาให้ปากคำที่สอนอเดี๋ยวนี้
นัตตี้คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยแบบนี้มันไร้เหตุผลมาก
ฉันก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคุณ ฉันเป็นบ้าไงคุณจำไม่ได้เหรอ
ไม่เอานะนัตตี้ คุณก็รู้ว่าผมรักคุณมากแค่ไหนอ่ะ
เอางี้ไหมคุณ คุณลองหลับตาแล้วนับหนึ่งถึงสามดูสิ
ไม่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  นัตตี้นัตตี้คือเราคุยกันได้นะนัตตี้
ฝากด้วยนะคะคุณตำรวจ
อัพ นี่เธอไม่ได้บ้าเหรอ
เอาคุณบอส
คุณไฟ
นี่จะไปเที่ยวฮ่องกงกันเหรอครับ
โถ่เว้ย
อ้าว
เห็นไหมล่ะครับคุณนัตตี้ คุณน่ะปกติมากเลย อย่างที่ผมสัญญากับคุณไว้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ